ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปมิตรรักแฟนเพจสุภูสุคน มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ครับกับแอดมินหมันนะครับ พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าแหกก็แม่นหน้าโหดแล้ววันนี้หน้าแหกแหกแล้วแหกอีกหน้าก็เลย แหกจนฮอดงอนต้อนแล้วหน้าก็เลย แหกเจ้าของว่าพ่อแล้วมาแหกพี่แหกน้องแหกตาพี่น้องป้องไป
เอามาเบิ่งมื้อนี้สิแหกอีกบ่เอา
เอา มื้อนี้ว่าแหกดอกมื้อเนี่ยคิดว่ามาแท้ล่ะมันก็ตกไปแน่แล้วฮะลังหมองก็ได้ พอดีติดเวียกติดงานอยู่หัวก็มาพ้อพี่น้องบอกไปพอดีเห็นสภาพอากาศก็เลยมาสิมาเว้ามาจาสู่พี่น้องฟังนะครับจากเรดาร์เห็นว่าพี่น้องเอ้ยแตงเต็มอัญะมาเป็นมือคือ เต็มมือคือมาเป็นแถวเป็นแนวพุ่นน่ะ เตมาเวิร์ดทั้งฝั่งตะวันตกเนี่ยนี่บ้านเฮาอยู่นี่เด้อุดรเมืองอุดรอยู่นี่ พุ่นน่ะฝนเข้ามาเป็นไดเป็นแถวเป็นแนวแถบจังไดก็บ่รอดมื้อนี้ช่วงนี้ก็มาแล้ว ฝนพายุฟ้าฝนคะนอง ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่พุ่นละเลยหนองบัวเข้ามาน่ะบ้านผือน้ำโสมนายุ่งกุดจับ หนองบัวซ้อหนองแสงมาทั่วเบิดละไป คิดว่ามื้อนี้มีทั่วเบิดละทุกอำเภอครับตอนนี้เข้ามาแล้วในเมืองอุดรนี่ก็ตกไปแน่แล้วรอบนอกแถวบ้านจันทน์ขึ้นไปพุ่นน่ะสัตตพลเลาะขึ้นไปแล้วรอบแรก ชุดหนึ่ง มื้อนี้มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะเป็นก้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนน้อยแน่ใหญ่แน่ แล้วก็มันไหลมาร่วมกันเป็นมันก็จะเป็นร่วมตัวกันเป็นเซลล์เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะพี่น้องเป็นพายุฝนฟ้าคะนองทั้งฟ้าทั้งลมทั้งฝน เอาเบิ่งเอาแง่งเอาคือว่าล่ะ เฮียนซ่านบ้านซองน้ำทาก็สิได้อยู่ดอกมื้อนี้ใส่ละผู้ไปไต่อึ้งไต่เขียดเมื่อวานนี่ ซาดไว้ไปหมอแบตน่ะ <laughs> ว่าเป็นซาดจนใหม่ละเต็มหมอแบต
บ่ได้ไปไต่จักเทื่อ
มื้อนี้ก็สิได้หลายบันไดบ่บูน้ำนี่ก็ได้มันแล่นเร็วโพดมึงเด้อเบิ่งสเต็ปการเคลื่อนตัวเด้อพี่น้องการ
อันนี้สเต็ป 15 นาที
เคลื่อนที่ของมันเร็ว เร็วเติบอยู่มันก็สิได้คือจังว่าล่ะฝนแล่นไกลพี่น้อง ก็แต่ว่ามันก็สิมาหลายอยู่เดี๋ยวจะหมดชุดนี้มันก็จะมีมาอีกแน่เรื่อยๆแหละครับพี่น้องตามที่เวลาจะแจ้งเตือนไปแล้ว 14:00 ก็มีบางก้อนมันตกไปก่อนแล้วก็มี จะมาเป็นละลอกละลอกเป็นกุ้มเป็นก้อนเป็นฝนพานพายุ ฝนฟ้าคะนองเป็นครั้งคราวนั่นแหละตามที่แจ้ง
ขี้เกียจบ่ ขังเข้า
ว่าแม่นอีเกียอันนั้นมันค้างข้าวอีเกียอันนี้ครั้งคราว ห่วย <laughs> ฝนมันจังได๋สิเป็นอีเกีย นั่นล่ะพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้ก็สิมีเบิดทั่วทุกอำเภอล่ะไปแต่ว่ามีน้อยมีหลายส่วนใหญ่มันก็สิเนี่ยแหละอยู่กลุ่มทั้ง ตัวเมืองทั้งด้านตะวันตกด้านตะวันตกขึ้นไปด้านเหนือนะครับฝั่งด้านตะวันออกเนี่ยจังกลุ่มว่าปีสีธาตุไส้ว่าน ประจักษ์กู่แก้วนี่ก็สิมีแน่อยู่ สิมีอยู่คือกัน แต่ก็สิบ่ปานใด ช่วงนี้ก็สิหนักทางนี้ล่ะ ทางตะวันตก ทางด้านเหนือเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีช่วงนี้ไปจนฮอดพุ้นละ แลงๆ พุ้นละ 4 โมง 5 โมงแลง ถึง 6 โมงแลงพุ้นละ เดี๋ยวจั่งมา สิได้มาอัปเดตให้พี่น้องป้องปายเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไคแน่ดอกมื้อนี้ หน้าบ่แหกแล้ว <laughs>